สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวกันดั้มนะครับอ่าหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ รู้เลยนะครับว่าตัวนี้ตัวอะไรนะครับ ตัวนี้คือตัว Astray Red Frame นะครับผม Red Frame ใครด้วยนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ผมมาในสภาพชุดนอนนะครับ พอดีพรุ่งนี้มีงานนะ ผมก็เลยแบบว่าเอออัดไว้ตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ขี้เกียจจะเปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่ชุดนอนรีวิวมันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้าตัว Astray Red Frame ทั้งหมดกันนะครับ ถึงวันนี้จะไม่มี speed build แต่ก็ผมจะพยายามให้ detail ให้ได้มากที่สุดนะครับ ไปชมกันเลยอ่ะเราก็มาเริ่มที่ในส่วนของคู่มือของ Astray Red Frame นะครับ โอ้ก็ สไตล์การออกแบบเนี่ยแตกต่างจากพวกไอ ซีรีส์บอยแบนด์นั้นอย่างสิ้นเชิงนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ยก็จะออกเป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็จะมีตราสัญลักษณ์ของ Red Frame อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรหัสนะครับ เอ็ม บี เอฟ พี ศูนย์ สอง ไคนะครับ Red Frame นะครับผม เดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่านะครับ แผงของ Red Frame เนี่ยจะมีทั้งหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอันนี้คูณสองครับยี่สิบสองนะประมาณ
ยี่สิบสอง แผงนะครับ อ่า เราก็ไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผม มาในหน้าของรายละเอียดนะครับ โอ้ ก็คู่มือทำออกมาได้สวยนะครับสวยสดงดงามนะครับ สีไม่ซีดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีลูกเล่นหลายอย่างเลยนะครับ ก็จะมีอาวุธนะครับเป็นธนูนะครับ อันใหญ่เริ่มเทิมนะครับ สามารถแปลงเป็น backpack ได้ด้วยนะครับ เท่ไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีดาบคู่นะครับ แล้วก็สามารถแปลงกระเป๋าเนี่ยเป็นดาบยักษ์ได้ด้วยนะครับโอ้โห option เยอะจริงๆนะครับตัวนี้ มา เรามาดูในส่วนของจุดติด decal กันดีกว่านะครับ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีบริเวณธนู นะครับ ตัวรายละเอียดชัดเจนเนาะแล้วก็บริเวณเฟรมด้านข้างอะไรเนี่ยมีบอกครบเลยนะครับ ของแท้เนาะไม่ต้องพูดเยอะนะครับ มันครบอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้มีแถม Action Base ด้วยนะอ่า Action Base มีมาให้นะครับผม เดี๋ยวผมหยิบ Action Base ให้ดู เจ้าตัว Action Base เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Action Base ได้ที่ข้างกล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างกล่องกันเลยครับผม มาดูในส่วนของเจ้าตัวกล่องของ Astray Red Frame นะครับ ก็การออกแบบของกล่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เนี้ยบนะครับ สวยงามนะครับผม แล้วก็เรามาดู detail ด้านข้างกันนะครับ นี่เจ้าตัว Action Base ผมพูดถึงนะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มันก็อันเล็กแค่นี้เองนะครับผม อ่า แล้วก็อ่า detail นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันเป็นอ่ามันเป็น Gundam Seed อะอยู่ในซีรีส์ วี เอส Astray นะครับ มันเป็นภาคแยกออกมานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ Gundam Seed ภาคหลักนะครับ มันเป็นภาคแยกนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับไอ้ห้าตัวบอยแบนด์นั่นนะครับ ก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้ครับผม MG Master Grade นะครับ นะฮะของ bandai ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ daban นะครับ ไม่ต้องห่วงอันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ นะครับแล้วก็จะแสดง detail นะครับ ด้านหน้าของ Astray Red Frame และด้านหลังของ Astray Red Frame ก็จะคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เจ้าตัว Action Base นะครับผมโอ้โหสวยสดงดงามนะฮะ นี่ครับผมโอเค เราดูข้างในกันดีกว่านะครับ ที่ผมต่อแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะครับ แผงก็ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ผมบางอันผมก็ไม่ได้ไม่ได้ต่อเพิ่มมาเนาะนี่ครับ สีแดงแผงสีแดงนะครับ ฉีดมาโอ้โหสีสวย สวยนะครับ คือมันของแท้เนาะเราก็ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพของพลาสติกนะครับ มันดีอยู่แล้ว อันนี้ผมอยากจะให้ดูมากนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือแผงอ่า special นะครับ ก็คือ แผงสีทองและแผงสีเงินนะครับ อันนี้เป็นตัวดาบของ Astray Red Frame นะครับ ดูครับมันเป็นเงินเงาสะท้อนแสงนะครับเจ้าตัวนี้ชุบมามาสวยมากนะครับ ก็อ่าเป็น เป็นที่เหมาะนะครับ แก่การฝุ่นเกาะนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ฝุ่นนี้ไม่เคยปานีกันดั้มสวยๆของเราเลยนะครับ ส่วนแผงสีทองนี่ก็ไม่ได้เป็นอ่าชุบชุบทอง เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ชุบอ่าเจ้าตัวสะท้อนแสงนะครับ เป็นทองด้านนะครับ แต่ก็เป็นความด้านที่สวยมากนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่เขาให้มานะครับสองอัน เป็นอ่าสีเหลืองนีออนนะครับ สะท้อนแสงไหมก็พอสะท้อนอยู่นะ <laughs> ไม่ได้สะท้อนมากเท่าไหร่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ใช้นะครับ พอดีไม่ได้เล่น action นั้นนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใช้ มาในส่วนของสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์มีให้มาทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ เป็นสามรูปแบบที่เอ่อค่อนข้าง หนักใจพอสมควรนะครับ กับการติดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกก่อนเลยครับ อันนี้คือสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ไว้ติดบริเวณหัวแล้วก็จุดสำคัญสำคัญนะครับ ที่ควรจะสะท้อนแสงของกันดั้มนะครับ อันนี้ติดไม่ยาก แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบลอกแปะนะครับ ไม่ใช่ decal น้ำนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบลอกแปะนะครับ เน้นว่าลอกแปะนะ ก็ตัวนี้นะครับจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ อาจจะต้องไปซื้อ decal น้ำมาช่วยเสริมด้วยนะครับ อันนี้เป็น decal ขูดนะครับ ขูดขูดนะครับ อันนี้ผมไม่ชอบเลย ก็คือ ดูนะครับ ตัวรายละเอียดมันเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะครับ แต่ละอันเนี่ย คือเวลาไปขูดนะครับ มันก็บางทีมันก็ยึดไม่แน่นนะเนาะ แล้วบางทีแบบ เกาะ red frame เนี่ยมันเป็นตัวยิบย่อยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราจะใช้สกอตเทปพันแล้วค่อยขูดเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ลำบากมากนะครับ ก็ถ้าอยากให้มันสวยกว่าของผมเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อสติกเกอร์น้ำมาจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็จบไปในส่วนของสติกเกอร์นะครับ พิจารณาเอานะครับ ว่าควรจะซื้อสติกเกอร์น้ำหรือเปล่านะครับ แต่ผมเชียร์ให้ซื้ออยู่แล้วนะครับ ผมชอบสติกเกอร์น้ำมากกว่าสติกเกอร์แบบขูดและแบบแปะนะครับ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้ดูคร่าวๆไปนะครับ ทั้งในด้านของอ่าคู่มือนะครับ และตัวในกล่องแล้วก็ detail ข้างกล่องนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิว Astray Red Frame เนี่ย คุณผู้ชมรู้จักมันหรือยังนะครับ ว่ามันมาจากไหนนะครับ อาจจะยังรู้จักกันใช่ไหมล่ะ ผมก็ยังรู้จักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ดูซีรีส์ Astray นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ Gundam Astray Red Frame ของภาค Gundam Seed Astray ไปพร้อมๆกันอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับ เดี๋ยวจะพลาด detail นะครับ เผื่อว่าใครอยากจะเล่นลายนี้ ข้อมูลนี้สำคัญไปชมกันเลย
กันดั้ม Astray ปรากฏตัวครั้งแรกใน Gundam Seed ในขณะที่คีระยามาโตะไปเยือนที่ออฟ กันดั้ม Astray เป็น mobile suit ที่สถาบันมอร์แกนเรดของอาณาจักรออฟได้พัฒนาอย่างลับๆที่เฮลิโอโปลิส โดยใช้ข้อมูลที่ขโมยมาจากการช่วยพัฒนา จี เอ ที เอ็กซ์ Series ในกลุ่มพันธมิตรโลก ลักษณะสำคัญของกันดั้ม Astray ก็คือเกราะที่มีน้ำหนักเบา เพื่อให้มีความคล่องตัวสูงสุด ประเภทของ mobile suit เป็น mobile suit อเนกประสงค์รุ่นต้นแบบ ความสูง สิบเจ็ดจุดห้าสาม เมตร น้ำหนัก สี่สิบเก้าจุดแปด ตัน เกราะโฟมโลหะ มาดูในส่วนของอาวุธของ Astray กันนะครับ อุปกรณ์ปืนวอลแคน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร Eagle Stellang Beam Rifle Beam Saber และโล่ กันดั้ม Red Frame มีอีกชื่อหนึ่งว่า Proto Zero Two เอ็ม บี เอฟ พี ศูนย์สอง กันดั้ม Astray Red Frame ได้รับการติดตั้งระบบปฏิบัติการ ซึ่งทำให้แม้แต่คนธรรมดาก็สามารถควบคุมได้ Red Frame ถูกค้นพบในซากของเฮลิโอโปลิส โดยลอกิล สมาชิกของจังกิล ซึ่งได้เก็บ Red Frame ไว้ใช้งานเอง ซึ่งหลังจากที่ถูกศัตรูพยายามชิง Red Frame กลับไป ลอจึงได้หาอาวุธใหม่คือดาบคาตานะเกยเบราสเตตซึ่งเป็นดาบโลหะจึงไม่สิ้นเปลืองพลังงานในการใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับดาบของ แซด จี เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด จินส์ของซาร์ฟแล้วเกอร์เบล่าสเตตมีความคมกว่ามาก และยังหุ้ม anti-beam coating ไว้ด้วย Red Frame เสียแขนขวาไปจากการต่อสู้กับโกเฟมของรอนโด กีน่าซาคาคุ แต่ลอก็ได้ซ่อมแขนของโกเฟมที่เก็บมาจากเฮลิโอโปลิสและนำมาใช้แทน
เป็นไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ดูประวัติของ Astray Red Frame ไปนะครับ ก็อย่าลืมไปหาการ์ตูนมาดูด้วยนะครับ ผมเองก็จะไปดูเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวยังไม่ได้ดู S ซีรีส์ Astray เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวในตัวของ Astray Red Frame ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวตัวดั้งเดิมของมันนะครับ จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คืออ่าผมขออนุญาตเอากล่องลงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดๆมาถึงในตัวของ R detail ของสิ่งที่มันให้มาในกล่องนะครับ เราเริ่มที่อย่างแรกก็คือตัวแพ็คหลังนะครับ backpack นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของเจ้าตัว backpack กันดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้สามารถแปลงร่างได้นะครับ เป็นอาธนูก็ได้เป็นปีก backpack หลังก็ได้ หรือเป็นดาบใหญ่ก็ได้นะครับ อย่างที่เห็นในตัวคู่มือที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ก็มาเริ่มที่จุดขยับของเจ้าเจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็สามารถหมุนเจ้าตัวด้านหน้าได้นะครับ ที่มันดูเหมือนมีดนะครับเนี่ยสามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำมาประกบกันนะครับ ก็รู้อยู่นะครับ ประกบกันจะกลายเป็นอะไรนะครับ ก็จะเหมือนเป็นดาบนะครับผม แล้วก็เจ้าตัวปีกยาวๆตรงนี้นะครับ เป็นตัวข้อพับนะครับ สามารถดึงขึ้น ดึงลงได้นะครับ ก็สามารถดึงขึ้นเพื่ออายืดนะครับแล้วก็ถ้าสพับเก็บเนี่ยก็สามารถยืดขึ้นแล้วก็บิดลงอย่างนี้นะครับได้เหมือนกัน นะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นปืนนะครับก็สามารถถอดออกมาเล่นเป็นปืนได้นะครับแต่ว่ามันก็คง action ไม่สวยเท่าที่ควรนะครับก็เลยติดไว้ที่ backpack ดีกว่าครับแล้วก็ปีกสองข้างนี้นะครับสามารถพับขึ้นพับลงได้ ตามปกตินะครับไม่ได้มีความหลวมหรือว่าอะไรเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถโยกขึ้นได้นะครับนิดหน่อย รวมๆแล้วผมก็รู้สึกว่า backpack ตัวนี้มันมีลูกเล่นที่เยอะดีนะผมชอบนะครับก็ถ้าใคร คิด action สวยๆแล้วถ่ายมาให้ผมดูบ้างนะครับแชร์กันแชร์กันมาบ้างนะครับว่าคุณเอา action ตัวนี้ยังไงบ้างนะครับด้วยความที่ว่าแพ็คหลังมันเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับผมเลยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยตั้ง action กันยังไงนะครับส่วนตัวผมก็เดี๋ยวเราไปดู insert ท้ายคลิปนะครับว่าผมตั้ง action ยังไงนะครับเรามาดูส่วนอาวุธดีกว่า อ่ะเราเริ่มส่วนอาวุธนะครับอาวุธเนี่ยให้ดาบคาตานะมาสองเล่มนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นข้อล็อกของมันนะครับตรงนี้เป็นข้อล็อกนะครับที่มือจะมีจุดล็อกสำหรับดาบอยู่นะครับก็คือแน่นพอสมควรเลยอ่ะในส่วนของตัว Astray กันบ้างนะครับผมขอพูดเลย นะฮะเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ รูปร่างนะอย่างที่ในประวัติมันนะครับมันเป็นอ่ากันดั้มที่ลด frame ส่วนใหญ่ออกนะครับก็ให้เหลือแต่ frame ที่เป็นแบบน้ำหนักเบาที่สุดนะครับตัว frame มันก็เลย มีน้อยนะครับตัว frame น้อยมากนะฮะเจ้าตัวนี้ไม่เหมาะกับคนที่ชอบสายเอ่อหวือหวานะครับเจ้าตัวนี้ไม่เหมาะเลยนะครับเจ้าตัวนี้ออกแบบมาให้รูปร่าง ใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับกันดั้มนะครับก็ เรามาพูดถึง detail มันก่อนนะครับ เจ้าตัว detail ของเจ้าตัว Red Frame เนี่ยอ่าส่วนใหญ่นะครับก็ร่องมันก็ค่อนข้างโอเคนะถือว่า ร่องมันเยอะนะครับใน part สีขาวแต่ว่าสีแดงเนี่ยเราก็คงไม่ได้เอาไปตัดเส้นตัดอะไรนะครับเพราะว่ามันตัดแล้วมันก็ไม่ค่อยเห็นอะไร นะฮะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บริเวณขานะครับขาเนี่ยเป็นอ่าพูดง่ายๆคือมันเป็นกล้ามนะครับถ้าเป็นมนุษย์ก็คือกล้ามขานั่นแหละครับเฟรมตรงขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเวลาประกอบขาก็จะ ประกอบนานกว่าส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นไม่เยอะเท่าขานะขาเนี่ยรู้สึกว่าเยอะที่สุดเลยนะครับ อ่ะเรามาพูดถึงจุดขยับของเจ้าตัว Red Frame กันดีกว่านะครับ Red Frame เนี่ยมีจุดขยับที่เยอะนะครับทำท่า action ได้หลากหลายมากนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะเริ่มแรกนะครับเราจะมาพูดถึงหัวก่อนนะครับหัวเนี่ยสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับโดยไม่หลุด นะฮะแต่ก็ฝืดๆนิดเล็กน้อยนะครับผมไม่รู้ว่าเนี่ยตอนนี้ผมบิดไปเนี่ยมันขึ้นฟ้าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับบิดบิดโชว์ไปแล้วทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่ะส่วนไหล่นะครับส่วนไหล่พับขึ้นพับลงได้นะครับแต่ไหล่เนี่ยมันยึดติดพอสมควรนะครับก็เลยพับได้แค่ประมาณ ประมาณนี้นะครับไหล่มาได้ได้แค่นี้นะครับก็ทำใจนิดนึงนะครับถ้าใครจะเล่น action ไหล่ แล้วก็ส่วนแขนส่วนแขนนะครับพับได้อ่าตั้งฉากอย่างนี้ถอยหลังได้ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ตบไหล่ขึ้นซ้ายขวาได้ดีเลยนะครับนี่ครับโอ้โหนี่นี่ดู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 ท่าทางมันเยดโดเท่มาล่ะเท่มากอ่ะแล้วก็อ่านิ้วนิ้วมือนะครับเป็นแบบ อ่าสำเร็จรูปสามนิ้วนะครับสำเร็จรูปสามนิ้วแล้วก็อ่าเป็นแบบนิ้วประกอบสองนิ้วนะครับได้แก่นิ้วชี้และนิ้วโป้งนะครับผม ก็ไม่รู้สิถ้าทำมาแค่นี้ก็แล้วแต่มันก็ดีอ่ะแต่ว่ามันให้มือมาแค่ action เดียวนะครับสำหรับไว้จับดาบเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว ตัวของมันนะครับก็ ลูกเล่นก็คือบิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะอะไร นะฮะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ cockpit นะครับเปิดได้นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วดึงขึ้นอย่างนี้นะครับก็จะเปิด cockpit ให้เห็นคนขับด้านในนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเนี่ยคนขับอยู่ข้างในนี้นะครับ cockpit เปิดได้นะครับเก๋ไก๋ป่ะเก๋กูดนะครับอันนี้ แต่ detail เนี่ยผมว่ามันก็ทำมาละเอียดมากแล้วนะครับเรามาดูส่วนของขานะครับขาเนี่ยสามารถพับได้แบบ โอ้โหนี่ครับไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอนี่ฮะพับได้แบบ ตีหนึ่งหัวใช้คำนี้ตีหนึ่งหัวนะฮะก็ได้แบบอ่ามีท่าโดดร่มนะครับมีท่าโดดร่มเนี่ยโอ้โห นะฮะก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับขาเนี่ยเตะออกซ้ายออกขวาได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับเตะออกซ้ายออกขวาได้มีเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะนะฮะจุดขยับรวมๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Astray Red Frame เรามาพูดถึงข้อเสียของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับเรามาดูข้อเสียกันอย่างแรกนะฮะ ตัวดาบเนี่ย ก็มีไว้สำหรับยึดนะครับก็จะมีร่องตรงนี้สองร่องเนาะอย่างที่เห็นกันนะครับเอามายึดไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับซึ่งเวลายึดเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอะไรนะครับเนี่ยก็ยังมีความหลวมบ้างเล็กน้อย backpack มันเนี่ยคือตัวเจ้าปัญหาของจริงนะครับ คือเออคือมันใส่ยากจริงอะฮะมันก็แบบว่ามันมันคือมันจะค้ำกับเจ้าตัวดาบกับเจ้าตัว backpack เนี่ยมันคือมันย้อนแย้งกันมากนะครับถ้าใส่ไปเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกว่าจะใส่อะไรกันแน่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับเมื่อกี้คือใส่แล้วร่วงใช่ไหมครับนี่ครับ ใส่เข้าไปเออ นี่ครับแล้วก็ดาบก็จะหลุดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Astray Red Frame นะครับก็ข้อเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับก็เรื่องของความแน่นของเจ้าตัว อ่า backpack นะครับไม่ดีเลยนะฮะแล้วก็ เอ่อ ก็มีแค่ส่วนนั้นนะครับที่ผมจะติแล้วก็อ่าเรื่องเรื่องเฟรมที่น้อยน้อยเนี่ยในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ย มันก็มันก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็ไม่แพงจนเกินไปแล้วก็ ไม่ถูกนะครับพูดเลยว่าไม่ถูกนะครับก็เจ้าตัวนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็จะเก็บแค่ Red Frame ตัวเดียวนะครับสำหรับซีรีส์ Gundam Seed เนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ค่อยชอบ ในเรื่องของดีไซน์ด้วยนะครับก็คือมันดูไม่เหมือนหุ่นอ่ะมันดูเหมือนเป็นคนไปแล้วครึ่งตัวนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบ ตัวดีไซน์มันสักเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับมาตัดเกรดกันนะครับถ้าตัวนี้เป็นของ bandai นะครับผมจะใช้เกณฑ์ที่ตัดสิน bandai นะครับตัวนี้ผมให้อยู่ที่ เก้าคะแนนครับผม อ่ะทำไมถึงให้เก้าคะแนนหนึ่งคือความชอบส่วนตัวก็คือผมไม่ชอบ อ่าเฟรมที่มันน้อยแบบนี้นะครับมันดูไม่ใช่หุ่นแล้วก็ดูเหมือนคนมากจนเกินไปอันนี้ผมให้ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะก็อย่าว่ากันนะครับเพราะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบคือ backpack ข้างหลังมันนะครับ ไม่รู้ผมประกอบผิดหรือว่าตัวยึดมันเป็นแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าผู้ชมเป็นกันหรือเปล่านะครับก็คือไม่แน่นเลยนะครับแล้วก็ดาบเนี่ย ตัวฝักดาบเนี่ยใส่แล้วหลุดบ่อยมากนะครับซึ่งผมรู้สึกรำคาญแบบสุดๆนะฮะอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Astray Red Frame นะครับหวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็เอาไปตัดสินใจนะครับว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่ส่วนตัวผมแล้วนะครับก็ยังแนะนำให้ซื้อเหมือนเดิมนะครับมันเท่นะครับโดยเฉพาะดาบนะครับดาบซามูไรนี้นะครับหลุดไปแล้วนะครับนี่ครับอย่าลืมซื้อมาจับจับจองกันนะครับความสวยนี้ไม่เคยปราณีใครนะครับแล้วคุณก็ต้องโดนผมป้ายยาเหมือนที่ผมที่เฮียป้ายยาผมนะครับก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับตัว Astray Red Frame นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้ความรู้นะครับในการเลือกซื้อเจ้าตัว Astray Red Frame ของเรานะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อติดตามกันดั้มตัวใหม่ของผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมง่วงมากเลยบ๊ายบายลาก่อนลาก่อน